สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ บอกเลยนะคะว่าบทบาทของอิหลายูกิ ในวงการหมอลำนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าอย่าให้น้องได้เอื้อนบทโศกนะคะ รับรองเลยนะคะว่า มีขนลุกขนพองกันแน่นอนเลยนะคะ ตะลึงแน่นอนเลยนะคะ ถ้าน้องได้ร้องบทโศกนะคะ รับรองว่าไม่มีใครเทียบจริงๆเลยนะคะ สุดยอดอิหลายูกิจริงๆเลยนะคะ แอดเองขนลุกมากเลยนะคะ ละสายตาจากน้องไม่ได้เลยนะคะ ถ้าน้องได้ร้องบทโศกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเราตามแอดไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนไปก่อนไปนะก่อนไปว่าไหน นางเอกเป็นคนมาบาท เข้าถึงบทบาท
จำเนื้ออะไร โอ้ยก่อน
เฮ้ย
หลวงพี่ หลวงพี่
ว่าไหน
หลวงพี่กับนักของเสือ จะเป็นหลวงพี่ไหม เออที่น่าวันนี้มันหลวงพี่เลย
ได้ยินว่าไหนอยู่ว่าเมื่อกี้
ได้ยินมาอย่าง
ลูกพี่
หลวงพี่
ของแท้แล้วเมื่อกี้
หลวงพี่
ว่าจังไหนเสด็จโยม
โอ้
เสด็จโยม
น้องนี่มาแต่ หลายกับดอกอีหลี สำเนียง ดีนะ มาเป็นมาตา
ไอพอดีเจ้าหน้าที่เขาสั่งรถเสียงแล้วก็ลงก่อนเวลาครับเลยน้องอาจจะร้องเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงพิธีการแล้วก็ลงเลยครับ
ขอให้ได้ผัวอ่างใจน้องบ่มัน หัวใจทั้งสี่ห้อง
ให้มันอัดไปเบิด
หัวใจทั้งสี่ห้อง หัวใจทั้งสี่ห้อง ขอน้ำให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต
มันไม่ความผิด
ใส่ โอ้
วัดอยู่ใกล้ที่สุด
ราบจนชั่วชี มาขอแกมือมาดิก็ไม่ที่ไปนอนแล้วบอก
วันนั้นเขา
ลอยพันปี ของห่วงตาย ชายคน หู บ่เปลี่ยนแปลง พี่เอ๋
ใจของพี่ขาด ลูก
ลำบากรากเพียงใด ก็อยู่เคียงกายกับอาย ก็อยู่เคียงกายกับอาย ว่าเป็นผู้สู้จนเขาแก่พ่อแม่อายนั้นคนนอก บอกใจยังเด็กทุกแง่สองบอกใจตั้งใจต่อชายหลาย ใจสู้ผู้หาแก้กับแค่กันฟ้า อยากสิ่งใด ขอแต่ได้เสียงที่เป็นพ่อ พันปีนอกก็มียอมแพ้ อยากอยู่เป็นผู้ จะแม่บอกใจ จะแม่บอกใจ ขออยู่เคียงชาติ อยู่เคียงรอผู้ นักรวมเมียขอแค่เพียงไอเคียง ขอแค่เพียงไอเคียง
จบเพลงนี้ก็เป็นช่วงพิธีการแล้วนะครับ แล้วน้องก็ลงเลยครับ ไม่ได้เล่นต่อ ครับ นายกขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับ วันนี้น้องเล่นแค่นี้นะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์แบบ ไม่ดีนิดนึงเจ้าหน้าที่เลยสั่งหยุดชั่วคราวนะครับ ขอบคุณครับ
ยกให้อีหลาเลยนะคะ เรื่องหมอลำนะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกสาวของเราเก่งที่สุดจริงๆนะคะ การเอื้อนบทโศกนี่บอกเลยนะคะว่าสะกดทุกคนจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ